จัดไป มาเป็นฝูงเลยพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัว เดี๋ยวตัวสวย นี่มากับมาหลายกันเนาะบาดนี้ เบิ่งพี่น้อง เป็นเบือมาเลย ตัวนี้สวยกว่าหมู่ เอาละเด้อพี่น้องบาดนี้ ฝนปล่อยบ่ อย่าว่า ทั้งลมทั้งฝนก็พอดีแล้ว หนาวปานนี้ โอ้ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเข้าหมายครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้อง สวัสดี FC ครับผม พี่น้อง เข้าหมายแต่เช้าครับ แต่ว่าเป็นลมๆ มันเป็นลม ลมแฮงอีหลี หมานบ่เช้านี่ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ มา มีตัวบ่อาทิตย์นี้ น้ำดีอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันสิมีตัวบ่แค่นั้น ฮะ แต่ปลากระบอกมีอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใด ทำกันพี่น้อง เพื่อหมานจักตัวสองตัว น้ำลงตัวนี้ โอ้ บ่มีปลานิลก็ซัดปลากระบอกเลยพี่น้อง ใส่สวยอยู่ มาเป็นฝูงเลยนะ ตัวพ่อใหญ่ครับ ปลานิลบ่เข้าพี่น้อง น้ำบ่ทันดัน น้ำลงเลยบ่เข้า โอ้ ตัวดีอยู่ โดนดี โอ้ ไซกำลังกินพี่น้อง กระบอกตัวนี้ เดี๋ยวเฝ้าเบิ่งอีกจักคราวพี่น้อง จัก 10 นาที คันบ่มีโตกะพาพี่น้องย้ายหมายครับ มื้อนี้เอาปืนศูนย์มาพี่น้อง กึ่งมินิ บอกนี่ นี่ครับ ความแม่นยำก็โอเคอยู่ ใช้ได้ ท้ายประดู่ ราง ไม้มะค่าแต้ หรือไม้แต้บ้านเฮาพี่น้อง โอ้ จัก 10 นาที ยาง 12 มิลคือเก่า 12 มิลตัด 15 มื้อนี้เอาลูกดอก 3.8 มาพี่น้อง ยิงเดียว 3.8 ยิงปิวๆครับ ยิงปลาน้อย ส่ำนี้ล่ะ คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เอาแว่นนายเอกคนบนดอยมาครับ คู่กันครับ เชือกพันดม ไดนีมาพันดม มาพี่น้อง สองตัว ปลานิลครับ โอ้โห แฮงดีแท้ ย่านถืกท้องอยู่นี่ ผมกดเลิกโพด เนี่ย ดิ้นจังซี่ก็ยังถืกท้องนี่แหละ โอ้ โดนดีอยู่พี่น้อง นึกว่าถืกท้อง ตัวดี ทะลุบ่ล่ะ ทะลุอยู่แล้วมั้ง เอายกพี่น้อง ยก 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 ตัวดีอยู่ นึกว่าสิบ่ปอด หนักอยู่นะ โอ้ สวยงาม โอ้ แก้ว มีมาสองตัวพี่น้อง ตัวหนึ่งตัวสีดำ ตัวสีดำออกหน้า ตัวนี้นำก้น ตัวสีดำกับตัวท่อกันนะพี่น้อง มาผิวหน้าเหมือนกันเลย ผมเลือกตัวขาว ตัวนี้เป้าชัดกว่า แล้วใกล้กว่า ก็เลยซัดตัวนี้ เอามาเป็นฝูงเลยพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัว เดี๋ยวตัวสวย นี่มากับมาหลายกันเนาะบาดนี้ เบิ่งพี่น้อง เป็นเบือมาเลย ตัวนี้สวยกว่าหมู่ ตัวนี้ละ ตัวนี้ละ 7-8 ตัวพี่น้อง มาเป็นฝูง ตัวนี้เล็งเต็มลำไปเลย เล็งตรงตัว เต็มลำ พุ่นพี่น้องไปแล้วพุ่น อุ้ย ลูกหลอกมาลูกเดียว ตัวดีอยู่ เท่าตัวแรกเลยพี่น้อง อุ้ยน้อยกว่าตัวแรกอยู่ 4 ขีด เห็นไหม ฝูงมาอีกบ่ สรุปแล้วก็สิได้ 3 แต้มเลยพี่น้อง ตัวดีอยู่ ปลานิล เฝ้าอยู่ 40 นาทีพี่น้องได้ 3 แต้ม สวยๆอยู่นะ นี่ สวยงามอยู่ สามตัวแล่นนำก้นกัน ไม่โดนหางนี่สิ น้ำใสดีครับ เนื้อปลาล่องติดพื้นเลย ตัวใช้ได้ โดนหาง สวยงามอยู่ สวยอยู่ สวยปัด น้ำใสมาก ใสกิ๊ก ฝนปล่อยๆพี่น้อง ไป เดี๋ยว พอกันถึงต้นจะลงเลยพี่น้อง น้ำดีอยู่ หุ่นไม้ไป เบิ่งไม้นี่พี่น้อง น้ำงามขนาด เดี๋ยวบ่ปลา ขึ้นมาเงียบกริบ มีพอโตเนาะ น้ำกำลังดันพอดีพี่น้อง เงียบขนาดนี้ เอาเดี๋ยว มาฝอนกันเพื่อ พอจักตัวครับ ลองมาแล้วพี่น้อง ใส่สวยอยู่ จัดไป จัด ไป โอ้ตัวดีด้วยพี่น้อง ครึ่งโลมีแน่ๆ เต็มลำ โอ้ใหญ่อยู่นะ 7 ขีด ประมาณ7 ขีด 6-7 ขีดได้อยู่พี่น้องตัวนี้ อ้วน หนังตึงเลย ติดพื้นมาเลยพี่น้อง ตัวดีอยู่ เต็มลำ โอ้สวยมาก เดี๋ยว โอ้ย โย่ ตัวพอใช้ได้ ไปทอดพี่น้อง เนี่ยไม้ครับพี่น้อง ใช้ได้ หมุนเสร็จ ตัวดีอยู่ รอยขาวๆครับ เป้าบ่ชัดดอก ตัวดีอยู่ ใช้ได้ ขอพี่น้อง กุ้มกุ้ม ไป จัดไป กดดิ่งลงกัน กดลงกัน ใช้ได้อยู่ เต็มลำ หลุด ติ นึกว่าหลุดเหรอ แล่นสวนพี่น้อง ใช้ได้ โอเคอยู่ เดี๋ยวของสายไฟลำบาก สาวอย่างเดียว ไปผู้พี่น้องดำๆ ปลาน้อยครับ พอใช้ได้ หลุดบ่ นี่ว่า โอ้ หลุด ตึกเดียวหลุดพี่น้อง เดี๋ยวยิงบ่ทันพี่น้อง เร็วขนาดนี้ เปิดกล้องอยู่บ่ทัน เดี๋ยว เคลียร์สายก่อน โดนใจบ่นี่ ต้นดีบ่ ยกได้บ่ล่ะบาดนี้ ได้อยู่ ใช้ได้ แดงแป๊ด สวยอยู่พี่น้อง ไม้ใดก็เงียบครับพี่น้อง เฮ้ย เงียบกริบ เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยว EP นี้ก็สิฝากพี่น้องไว้เท่านี้แหละ ฝากกดไลค์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ เจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ